สัปดาห์นี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าหนังที่เข้ามาใหม่เนี่ยไม่ได้น่าสนใจเลยนะ แต่ว่ามีเพื่อนๆหลายคนบอกว่า King Arthur มันสนุกดีนะครับ ก็เลยไปดูซะหน่อยก็ได้เนาะ King Arthur Legend of the Sword หนังเรื่องนี้ก็ได้รับการกำกับโดย Guy Ritchie นะฮะซึ่งก็เป็นผู้กำกับที่มีความสามารถแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองสูงมากๆนะครับ แล้วนอกจากนี้นักแสดงในหนังเองเนี่ยก็ค่อนข้างดังนะครับ อย่างชาลีฮันนัมจูดลออย่างนี้นะฮะ เอาจริงๆนะครับหลังจากที่ได้ดู trailer ของหนังเรื่องนี้แล้วนะ ต้องบอกเลยว่าผมรู้สึกได้ถึงออร่าหนังแปลกออกมาเยอะมากๆเลย แล้วมันก็เป็นไปตามคาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย box office ของหนังเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าเจ๊งถล่มทลายเลยนะ เพราะทุนสร้างเนี่ยสูงถึง 175 ล้านเหรียญนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะได้ตังค์ทั่วโลกไปไม่เท่าไหร่เองนะฮะ ไม่แน่ใจว่าตัวเลขเท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่ามันเจ๊งอ่ะสำหรับตัวพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้นะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นสไตล์อัศวินโต๊ะกลมแบบที่เราเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะฮะ ก็คือมีอาร์เธอร์ใช่ไหมซึ่งเป็นทายาทกษัตริย์นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าโดนไล่ออกไปอยู่ในสถานที่กักๆนะฮะ เพราะว่าลุงของเขาที่เป็นนักเวทเนี่ยต้องการจะครองบัลลังก์นะครับ แต่แล้วอยู่มาวันนึงเนี่ยอาร์เธอร์ก็ไปดึงดาบ Excalibur ออกมาจากหินได้ แล้วก็ทำให้ผู้คนทั่วอาณาจักรเนี่ยก็รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นทายาทกษัตริย์นะฮะ แล้วผลสุดท้ายนะฮะก็เลยเกิดเป็นการต่อสู้กันขึ้นระหว่างตัวอาร์เธอร์กับลุงของเขานะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะเรามาเริ่มจากส่วนที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้ก่อนเลยนะฮะ อย่างแรกเนี่ยก็คือตัวละครอาร์เธอร์กับลุงของเขาเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกัน รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ดูมีมิติมากๆนะครับ แล้วก็ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมีเรื่องราวอะไรให้เราได้เห็นด้านต่างๆของทั้งสองตัวละครนี้เยอะมากๆเลย ทำให้รู้สึกว่าพอดูไปแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นแบบฝั่งดีฝั่งร้ายอะไรอย่างนี้เฉยๆอะรู้สึกว่ามันมีอะไรน่าสนใจมากกว่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือลักษณะการถ่ายทำของ Guy Ritchie นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วก็คือหนังเนี่ยจะดูมีพลังงานดูกระฉับกระเฉงตัดต่อแบบฉึบฉับไวมากนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้แบบดูน่าเบื่อหรือว่าดูเฉื่อยชานะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยปัญหาของหนังแฟนตาซีก็คือพอมันไม่ได้มีฉากอะไรอลังการเนี่ยมันมักจะน่าเบื่อนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาตรงส่วนนั้น แต่ทีนี้นะฮะที่มันน่าเสียดายเนี่ยก็คือไอ้สไตล์ที่เรียกว่าตัดต่อเร็วฉึบฉับอะไรเนี่ยนะ เอาจริงๆเนี่ยพอมันเล่นเยอะๆเข้านะครับ รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยเข้ากับตัวหนังเหมือนกันนะ เพราะมันกลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเน้นไปกับสไตล์การตัดต่อ หรือว่าสไตล์การเล่าเรื่องที่แบบพยายามจะทำตัวให้แตกต่างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอหนังดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าในภาพรวมเนี่ยตัวเนื้อเรื่องมันไม่ได้ flow ไปอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะ คือดูไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันดูตัดฉึบฉับฉึบฉับ แล้วไปไปมาๆเนี่ยรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะว่าดูๆไปก็อาจจะเกิดอาการงงได้ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นนะ และอย่างสุดท้ายนะฮะก็คือช่วงท้ายของหนังเรื่องนี้เนี่ยดูเป็นมหกรรม CGI มากเลย ก็ตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าดูโอเคนะ แต่พอเข้าช่วง act สุดท้ายเนี่ยมันแบบกลายเป็นมีแต่ CG ตูมตามเต็มหน้าเลยอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาพูดถึงในส่วนของการแสดงกันบ้างนะฮะ ในภาพรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ นักแสดงส่วนใหญ่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นคนอังกฤษเนาะ และผมรู้สึกว่า ก็ทำออกมาได้ดีทุกคนนะครับ แต่ที่เด่นมากๆเนี่ยก็คือตัวจูดลอนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและเขาเนี่ยเล่นออกมาได้แบบเก๋มากๆอ่ะคือเล่นออกมาแล้วเรารู้สึกได้ถึงความชั่วความแบบ ความที่เขาแบบเป็นคนที่ต้องการจะแย่งชิงราชสมบัติอะไรเงี้ยคือแบบออร่ามันออกนะครับและที่สำคัญเนี่ยพอหนังต้องการจะโชว์อะไรที่แบบเป็นด้านที่เกี่ยวกับมนุษย์ของเขาเนี่ยเราก็รู้สึกได้จริงๆนะอย่างบางฉากเนี่ยก็แบบเล่นแล้วมันทำให้เราลืมไปเหมือนกันว่าเขาเป็นตัวร้ายของหนังเรื่องนี้นะในส่วนของชาลีฮันนัมเองในบทอาร์เธอร์นะครับรู้สึกว่าก็ทำออกมาได้ดีนะแต่ที่มีปัญหานิดหน่อยเนี่ยก็คือ ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเสน่ห์ที่จำเป็นต่อการเป็นนักแสดงหนังยังไงไม่รู้อะคือเขาเล่นออกมาได้ดีมากนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่รู้สึกว่ามันขาดเสน่ห์อะไรบางอย่างไปที่แบบทำให้มันคลิกแบบจริงๆอะซึ่งผมเองก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับทีนี้ก็มาพูดถึงในส่วนของเทคนิคบ้างนะฮะส่วนที่ผมรู้สึกว่าเด่นที่สุดในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นการถ่ายภาพนะครับรู้สึกว่ามันมีการใช้มุมกล้องที่แตกต่างแล้วก็แปลกแยกมากๆเลยนะในส่วนของหนังแฟนตาซีแล้วก็การตัดต่อเองเนี่ยก็ดูแบบฉึบฉับแบบดูไวกระฉับกระเฉงอย่างที่บอกไปเลยเนาะคือตรงส่วนนี้เนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดพูดถึงเฉพาะด้านเทคนิคนะรู้สึกว่ามันก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับในส่วนของ CGI เองเนี่ยในภาพรวมก็โอเคนะฮะแต่ว่ามันมีบางซีนเหมือนกันที่อย่างที่บอกไปว่ามันดูแบบหนักมากๆไปทางงานภาพคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยจนมันแบบกลายเป็นเหมือนเกมมากกว่านะในส่วนของดนตรีประกอบเนี่ยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีการใช้แบบดนตรีที่แปลกมากๆเลยแต่ว่ามันก็ work ในหนังนะฮะคือพอเทียบเข้ากับโทนของหนังในภาพรวมแล้วเนี่ยรู้สึกว่า choice การทำดนตรีเนี่ยดูเหมาะสมแล้วก็มันมากนะครับคือเป็นจังหวะที่แบบมีกลองค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยสรุปแล้วในภาพรวมนะครับหนังเรื่อง King Arthur Legend of the Sword เนี่ยก็เป็นหนังแอคชั่นแฟนตาซีสไตล์ใหม่ที่ดูแตกต่างแล้วก็ดูสนุกดีนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยพอมาคิดไปไปมาๆนะฮะรู้สึกว่าการเล่าเรื่องเนี่ยไม่ค่อย smooth ไม่ค่อย flow เท่าไหร่นะครับในส่วนของ CGI เองก็มีทั้งในส่วนที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะฮะ แต่ในภาพรวมเนี่ยเอาง่ายๆคือถ้าเกิดไปดูเอามันเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย